ต่อย <chuckles> สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
แหมแซวเล่น
ค่ะ
สวัสดีพี่หนุ่มพี่แจ็คและคุณผู้ชมค่ะ
<chuckles> ครับ
สร้างรอยยิ้มยามเช้าคือหน้าที่สีสันวันใหม่นะคะ วันนี้เริ่มต้นจะพาไปดูสีสันวันแรก การแข่งขันชกมวยทะเล ครั้งนี้สนุกสนานเฮฮาถูกใจทั้งคนแข่งคนเชียร์เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้งานนี้ต้องใช้วิชาการทรงตัวค่ะ <laughs> สนุกสนานจริงๆ คนที่สนุกที่สุดก็คือกองเชียร์ถูกไหม เพราะว่าอะไร ไม่ต้องเปียกน้ำไง นั่งอยู่ริมสระเสร็จแล้วก็เชียร์เชียร์เชียร์เอาเชียร์ฝั่งไหนก็แยกกันได้เลย คุณผู้ชมการแข่งขันชกมวยทะเลกติกาอย่างที่เรารู้กันดีค่ะ คู่เข้าแข่งขันจะต้องทรงตัวให้อยู่บนท่อน PVC ให้ได้ ซึ่งท่อ PVC นี้แหมทำไมมันใหญ่เหลือเกินอ่ะ หรือว่าผู้เข้าแข่งขันตัวเล็กก็ไม่รู้นะคะต่างฝ่ายต่างต้องทรงตัวให้ดี ออกหมัดชกคู่ต่อสู้ ใครตกน้ำก่อนคนนั้นก็แพ้แหมแล้วดูงานนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆนักเรียนนะคะ ไม่รู้ว่าเชียร์ให้เพื่อนเนี่ยชนะหรือเชียร์ให้เพื่อนตกน้ำตกน้ำทีไรเรียกเสียงฮากันทุกทีเลยค่ะ นี่คือสีสันบรรยากาศนะคะ ภายในงานตกปลาบ้านควนที่จังหวัดกระบี่ จริงๆแล้วเนี่ยชื่องานเขาก็บอกอยู่แล้วแหละว่าประเด็นหลักก็คือการแข่งขันตกปลา แล้วก็นำปลาสดเนี่ยมาขายให้กับชาวบ้านนะคะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแบบนี้ แต่นี่คือกิจกรรมสร้างสีสันไง นอกจากที่จะมาอุดหนุนมาซื้อปลาของชาวบ้านแล้วนะคะ ก็มาเชียร์การแข่งขันชกมวยทะเล ได้รอยยิ้มกลับบ้านไปด้วยค่ะ จากแข่งชกมวยทะเลพาไปดูอาหารทะเลกันบ้าง กุ้งมังกร7สีคุณผู้ชมตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ายิ้มแก้มปริเพราะว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนเกลี้ยงกระชังเลยค่ะ
อยู่ๆก็มาหวานใจ เอาอกเอาใจกับเธอ มาออดมาอ้อนอย่างนั้นฉันก็ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ เมื่อทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจ
นี่โอ้โหคุณผู้ชมกุ้งเต็มกระชังไปหมดเลยอะค่ะ แล้วที่เห็นแบบนี้ไม่รู้ตัวไหนลงไปอยู่ในท้องใครบ้างแล้วนะ ภาพที่เห็นเนี่ยต้องบอกว่าทำให้พ่อค้าแม่ค้ายิ้มแก้มปริเลยนะคะ เลี้ยงกุ้งมังกร7สีไว้ในกระชัง และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าเขาเนี่ยอยู่ในบ่อน้ำเลย เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าจะเข้ามากินต้องทำยังไง นั่งเรือมานะ วิวสวยมากเลยค่ะพอนั่งเรือมาถึงที่กระชังปั๊บชี้ได้เลยว่าอยากกินตัวไหนและอยากทำเป็นเมนูอะไร เมนูยอดนิยมนะคะ มีทั้งทำเป็นซาซิมินำไปเผานำไปทำเป็นกุ้งอบเกลือ แบบจับขึ้นมาสดๆทำให้กินกันสดๆเลย แล้วจะบอกนะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาบอกมาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกุ้งมังกร7สีตัวหนึ่งกว่าจะเลี้ยงให้ได้น้ำหนัก 6 ขีดพอดีขายเนี่ยใช้เวลาเลี้ยงถึง 1 ปี คุณผู้ชมคะเลี้ยงมา 1 ปีใช่ไหม แต่ช่วงเทศกาลวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมา หยุดยาว 5 วันพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าลูกค้ามาอุดหนุน เกลี้ยงกระชังเลยค่ะ แล้วก็ได้ยอดขายมากถึง 50,000 บาท 5 วัน 50,000 ไม่ใช่น้อยเลยนะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากชิมกุ้งมังกร7สีสดๆ แบบนี้ ไปได้นะ เพราะว่าที่เกาะลิบงจังหวัดตรังเขาก็มีอีกหลายกระชังนะคะ กระชังนี้หมดแต่ยังมีกระชังอื่นๆ และแหล่งท่องเที่ยวที่รอคุณผู้ชมไปสัมผัสอยู่ค่ะ ถ้าเกิดอยากมีเงินอยากรวยแล้วก็วิธีนอกจากขยันทำงานแล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือการอดออม อันนี้สำคัญมากๆคุณผู้ชมเลยจะพาไปดูวิธีของแม่ค้าขายไก่ค่ะ อดออมยังไงเก็บแบงค์50ยังไงให้ได้จับเงินแสนไปดูพร้อมกันค่ะ
แม่ค้าที่ไม่โกงตาช่างให้ขายดีมีตังและนั่งนับกันเพลิน เจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงิน ไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืนข้าราชการที่ไม่ขอรับชันขอให้ทุกท่านน่ะเลื่อนขั้นสูงขึ้น คนดีที่ฟุกไม่ฝืน ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญ กินดี
เห็นเลขแล้วชื่นใจหายเหนื่อย คุณผู้ชมใครที่ตั้งเป้าปีนี้ปี 66 ฉันต้องเก็บเงินให้ได้ ตั้งใจฟังเลยค่ะ นี่คือแม่ค้าขายไก่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ เธอใช้อุปกรณ์ในการเก็บเงิน นั่นก็คือขวดน้ำพลาสติกสีขาวขุ่นนั่นแหละ เธอจะตั้งเอาไว้ที่บ้านเลยนะ แล้วเขียนวันที่เริ่มต้นพอปีใหม่ปั๊บเขียนเลย ปีใหม่เดือนใหม่ฉันจะต้องเก็บเงินให้ได้และสิ่งที่เก็บอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ จะเน้นเก็บแบงค์50 เวลาที่ขายของได้มาปั๊บแยกเลย เป็นแบงค์50 ใช่ไหมนำมาหยอดใส่ขวด หยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอครบปีปั๊บเท่านั้นละค่ะ เอาค้อนมาทุบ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 ปรากฏว่านับดูนะ นับคนเดียวไม่ไหวนะ เยอะมากจริงๆ นับดูแล้วเนี่ยได้ถึง 270,000 กว่าบาท โอ้สุดยอดไหมคุณผู้ชมคะ เก็บได้เยอะจริงๆนะซึ่งแม่ค้าเขาบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วมีเคล็ดลับในการเก็บเงินก็คือว่าจะแบ่งเป็น2ส่วน เงินส่วนหนึ่งเนี่ยคือเงินที่ใช้เป็นต้นทุนในการไปซื้อไก่มาขาย ส่วนนั้นจะแบงก์อะไรก็ใช้จ่ายนะคะ เพื่อนำไปลงทุน อีกส่วนก็คือที่เป็นยอดขายหรือเงินที่เข้ามาค่ะ จะแยกเลยถ้าเป็นแบงก์50 จะมาหยอดเอาไว้ในกระปุก ถ้าเป็นแบงก์ร้อยจะหยอดเอาไว้ในกระปุกไม้พอครบปีปั๊บคุณผู้ชมเปิดดูได้เงินหลักแสนแล้วเก็บมาตั้งแต่ปี61อ่ะปี61ก็ทำ62ก็ทำไล่มาจนล่าสุดเห็นไหมยอดเงินทุกปีมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ1ปีแล้วทุบกระปุกหยอดแล้วลืมสุดท้ายได้จับเงินแสนอ่ะเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีเป้าหมายออมเงินในปีนี้นะคะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้